รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
SUCCESS CHANNEL ขอนำเสนอ The Success
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่รายการ The Success นะคะวันนี้ชวนคุณผู้ชมมาคุยกับธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะปกติแล้วเนี่ยถ้าเราติดตามข่าวเศรษฐกิจนะคะอาจจะคิดว่าบทบาทหลักของธนาคารแห่งประเทศไทยก็คือเรื่องของการกำหนดนโยบายการเงินนะคะแต่นั่นเป็นเพียงหนึ่งในบทบาทหลักเท่านั้นเองมีอีกหลายบทบาททีเดียวนะคะที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของพวกเราทั้งเรื่องของการทำธุรกรรมทางการเงินหรือว่าเทคโนโลยีทางการเงินด้วยแต่ว่าจะเป็นเรื่องไหนนั้นไปรับฟังมุมมองเรื่องนี้กันนะคะกับคุณสิริธิดาพนมวัน ณ อยุธยาผู้ช่วยผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยค่ะ
ก็แบงก์ชาติเราเองนะคะก็มีพันธกิจหลักนะคะอยู่ 3 ด้านด้วยกัน ด้านแรกเนี่ยเป็นเรื่องของการดูแลเสถียรภาพของนโยบายการเงินนะคะดูแลให้อัตราแลกเปลี่ยน แล้วก็อัตราดอกเบี้ยอยู่ในระดับที่เหมาะสมนะคะไม่ผันผวนจนเกินไป ด้านที่2เนี่ยจะเป็นเรื่องของการดูแลความมั่นคงเข้มแข็งให้กับระบบสถาบันการเงิน ส่วนด้านสุดท้ายก็คือด้านการดูแลเสถียรภาพของระบบการชำระเงินนะคะแล้วก็สามารถที่จะตอบโจทย์บริการต่างๆ ให้กับลูกค้านะคะมีการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน ที่เอื้อต่อการพัฒนานวัตกรรม แล้วก็บริการทางการเงินต่างๆ ให้กับลูกค้าแล้วก็ผู้ใช้บริการได้ในเรื่องของการ ดูแลระบบการชำระเงินเนี่ยก็สามารถที่จะแบ่งได้เป็น 3 ด้านด้วยกันนะคะด้านแรกเนี่ยเราดูแลให้เกิดการพัฒนาระบบโครงสร้างพื้นฐานต่างๆ ที่เอื้อต่อการต่อยอดนวัตกรรมและบริการนะคะให้กับประชาชนแล้วก็ผู้ใช้งานกลุ่มต่างๆเนี่ยสามารถใช้บริการได้อย่างสะดวกปลอดภัยนะคะเอื้อต่อการ ทำการชำระเงินได้อย่างทุกที่ทุกเวลาด้านที่2เนี่ยเป็นเรื่องของการดูแลความมั่นคงปลอดภัยให้กับทางด้านระบบการชำระเงินนะคะให้ผู้ใช้บริการเนี่ยมีความปลอดภัยแล้วก็มั่นใจในการใช้บริการ ส่วนด้านสุดท้ายเนี่ยเป็นเรื่องของการดูแลนวัตกรรมทางการเงินต่างๆ ให้เกิดการพัฒนานะคะมีบริการต่อยอดที่หลากหลายตรงกับความต้องการของลูกค้า ทั้งที่เป็นลูกค้าที่เป็นประชาชน ลูกค้าที่เป็นธุรกิจ รวมถึงภาครัฐนะคะก็มีบริการทางด้านการชำระเงินการโอนเงินที่สะดวกนะคะตรงกับความต้องการ นั่นก็คือบทบาทหน้าที่ของธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะในการดูแลเรื่องของเสถียรภาพ ระบบการชำระเงินให้มีความมั่นคงปลอดภัยค่ะ
เห็นไหมคะว่าในความเป็นจริงแล้วธนาคารแห่งประเทศไทยมีบทบาทหลักถึง 3 บทบาทด้วยกันนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเสถียรภาพของนโยบายการเงินความมั่นคงนะคะรวมถึงเรื่องของระบบการชำระเงินด้วยค่ะเดี๋ยวสัปดาห์หน้านะคะทางด้านของผู้ช่วยผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยยังอยู่กับเราจะมาอัปเดตให้ฟังนะคะว่าโลกของดิจิทัลโลกเทคโนโลยีนั้นจะช่วยให้เราสามารถใช้บริการทางการเงินได้สะดวกคล่องตัวมากขึ้นอย่างไรรวมถึงความปลอดภัยในโลกของไซเบอร์มีความสำคัญมากน้อยแค่ไหนและสำหรับใครที่อยากติดตามข้อมูลที่น่าสนใจเหล่านี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ทั้งทาง Facebook และ YouTube ของ The Success เอาไว้ด้วยนะคะวันนี้เฟิร์นและทีมงานลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
The Success.